สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เนี่ยมาพบกับผมนะครับ เสือป่า Channel ครับผม วันนี้เนี่ยผมเดินทางมากับน้องชายนะครับผมนี่
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องตั้มนะครับผม
สวัสดีครับ ผมตั้ม ที ยู เอ็ม
ครับผมช่องน้องใหม่นะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตั้มด้วยนะ
ครับ
น้องตั้มเนี่ยเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับผม โอเคพวกวันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็จะไปหา เผ่าตัวดำนะครับผมเนี่ยก็จะเอาขนมเนี่ยไปวางแอบวางไว้ให้เขานะแล้วก็เราก็จะมาดูปฏิกิริยาเขานะว่าเขาเนี่ยจะลงมากินอ่ามาเอาของที่เราเนี่ยไปวางไว้ให้เขาหรือเปล่านะครับผม อ่าวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเจอตัวพวกเขาหรือเปล่านะเพราะว่ามาวันนั้นเนี่ยนึกว่าจะไม่เจอนะครับแต่ก็เจอนะโอเคก่อนจะไปรับชมเนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องตั้มด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมกันเลยครับ โอเคตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะตั้มนะ
ใช่ใกล้ถึงอย่างนี้ไม่ไกลนะ
ใกล้ถึงแล้วมันที่ตั้มก็เคยมาแต่ว่าตั้มไม่เคยเจอหรอกมั้งเผ่าตัวดำอะใช่ไหม
อ๋อ
มันเพิ่งย้ายถิ่น
อ๋อผมเคยมาด้วยเหรอบางที่อ่ะ
ใช่ตั้มเคยมา
อ๋อ
มาบ้านน้องน้ำมนต์ไงเมื่อก่อนอะ
อ๋อที่เป็นกระต๊อบที่ผมเคยสร้างเอ้ยเคยสร้างกับเพื่อนแดงอะนะ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ย
อ๋อมันมาใช่เหรอ
อ่ามันย้ายมันย้ายถิ่นฐานจากบนเขาเนี่ยลงมาอยู่
อ๋อ
ข้างล่างเลยตั้ม แต่มันก็ยังไกลจากหมู่บ้านเนาะแต่ว่ามันก็ยัง แบบลงมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อืม
ก็คือมันมาหากินใกล้ๆแถวนี้นะครับ น้องปี้ค่อยๆเดิน ช่วงนี้เนี่ยคือเข้าหน้าแล้งนะตั้มเนาะ ไม่
ใบไม้แห้งเยอะ
เออใบไม้แห้งเยอะฝนก็ไม่ตกแล้ว
อืม
ก็ น้ำก็เริ่มเหือดแห้งลงเรื่อยๆเลย
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างอ่ะน้ำไม่มีเลย เฮ้ยแต่แต่เราอย่าเสียงดังกันมากนะ
ใช่เหรอ
เพราะว่าอ่าเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยรู้ตัวเดินลงมานะ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวเราแอบเอาขนม
เออใช่ใช่แอบไปนี่
แอบแอบเอาขนมเนี่ยขึ้นไปวางข้างบนนู่นแล้วเราก็แอบซุ่มมองดูเขานะ
ได้ได้
ถ้าเขาไม่เห็นตัวเราก็ดีแต่ถ้าเขาเห็นตัวเราแล้วเขามาทำร้ายเราเราก็เอาพูเนี่ยมายิง เพื่ออ่า
ป้องกันนะป้องกันตัวด้วย
ป้องกันตัว ใช่
โอเคพี่ไป
ไปเดินทางกันต่อ ใกล้ถึงแล้วตั้ม ใกล้ถึงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันแห้งแบบนี้เหรอพี่
ใช่เนี่ยดูดิไอ้คราวที่แล้วที่เรามากันเนี่ยคือน้ำ
ล้นเลยนะ
อ่าน้ำเนี่ยคือ
โอ้โห
ล้นล้นถึงนี่อ่ะนะตั้มนะ
เนี่ยตรงที่เขาตั้งเนี่ยเลยเลยนะพี่นะ
ใช่ ตั้มเรามาลองระเบิดปลากินดูไหม
ลองเหรอ
เออ แบบเอาประทัดเราเนี่ยจุดมัดกับหินแล้วก็โยนลงน้ำอ่ะ
อ๋อได้พี่ได้ แต่พูดถึงที่ผมเคยเจอนี่คือเขาติดไว้กับไม้แล้วก็จุ่มลงไปกับไม้
เออมาลองดูป่ะ
อ่าลองดูหาดูที่มีปลานะ
เออ
ข้างบนก็ได้นะ จะต้องระวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราค่อยเอาเอาขนมไปวางไว้ให้เขาเนาะ
จะต้องเบาๆนะพี่เพราะว่า
ใช่
เขาอาจจะมาก็ได้
อืม
ไปข้างบน
บ่อนี้มีปลาไหมที่ตั้มเคยตกได้นี่บ่อนี้ไม่ใช่หรอ
เออบ่อนี้เลยที่ผมตกได้ปลา
แต่มองไม่เห็นปลาเลยเนาะ
ปลาน่าจะห่างหมดแล้ว ไอ้ตรงนั้นน่ะมีพี่เห็นแบบน่าจะเป็นปลากลางเลย
เออน้ำขุ่นนะ
อ๋อนี่เบ็ดนี่คือเบ็ดนะ
อ๋อน่านะ เอาเบ็ดเก้าแล้วไง
เออ
ตรงนี้น้ำขุ่นนะจะมีปลานะ
เพราะว่าบ้าบนนี่มีพี่เนี่ย
อันนี้เด้อ
บ้าบนนี่มีแน่ๆแต่พี่ต้องโยนแล้วจุดเข้าไปเอ้ยจุดแล้วโยนเข้าไป
มีปะ ไปดู เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนไป เอาเอาอันนี้เอาพูเราวางไว้ตรงนี้นะอย่าเยี่ยมนะน้องปี้
โอ้ผีเสื้อสวยมากพี่ดูดิ
ไหน โอ้โห พี่พี่ดูดิ ผีเสื้อสวยมากนี่
สวยจริง น่าจะมากินน้ำ
ผีเสื้อสวยมากเลยนะครับผมนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบ่อข้างบนกันนะ
นี่ปลาช่อน
ไหน
มาแล้ว มันจะ
มีปลาช่อนเหรอ
ไม่รู้ใช่ไหม
เออปลากลางปลากลาง
เอ้ยปลา
ไหน
มีพี่มีปลามี
ตัวใหญ่ปะ
จบแล้ว
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
มีปลากลางด้วย
เมื่อกี้มันว่ายช่องอ่ะ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
มีมี
น่าสนใจนะเดี๋ยวเรามาลองกันดู
เราอยู่บนหน้าผานะพี่
เอออยู่บนหน้าผาแล้วก็โยนลงไป
อืม
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยประดิษฐ์อ่าไม่ได้ประดิษฐ์หรอกคือซื้อมาแล้วนะแต่ว่าเราก็จะทำแบบโยนลงน้ำนะแบบผูกหินโยนลงไว้นะ
ได้เลย
ปลา
ไป
เออเอ้ยมัดกับมัดกับกิ่งไม้ได้ใช่ไหม
ได้นะพี่มันต้องเป็นไม้ไผ่
โอเคโอเคเออเออผูก
เนี่ย
ตัดเป็นตรงกลางอะนะแล้วเราก็จุดแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ เนี่ยอยู่บนบนบนนี้ได้พี่ตัดไม้บนนี้
ได้ได้ได้ไป
เลย
ไปเดี๋ยวเราลุยกันไป วันนี้พาน้องตั้มเนี่ย มาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะครับมาหาปลาด้วย นะเดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวกัน เดี๋ยวเราค่อยเอาของเนี่ย ไปวางไว้ให้อ่า พวกเผ่าตัวดำนะครับผมตอนนี้เราขึ้นมาไกลละพวกเขาเนี่ยอยู่บนเขาฝั่งนู้นนะ ตั้ม เผ่าตัวดำเนี่ยคือมันอยู่บนเขาฝั่งนู้นเลย
อ๋อพวกนู้นเลยเหรอ
ใช่
มันก็มาไกลเหมือนกันนะ
ไกลไกลเดี๋ยวเราก็หาปลาไปก่อนนะ
โอเค
โอเค
นี่นะทุกคน อืมเดี๋ยวก็เริ่มทำการ ระวังนะพี่ลูกใหญ่ขึ้นด้วยพี่ ผมผมระแวงพี่
ไม่ได้ลูกใหญ่เท่าไหร่หรอก
ผมไม่กล้าลงไปข้างล่างเลย
มันไม่มีคนจุดข้างหน้า
ต้องรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังพี่ระวัง พี่ โอ้โหหินโยกอะทุกคน มีปลาบอก มันแรงจัง
ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดู
นั่นปลาไม่ใช่หรือเปล่า
อืมปลาตัวเล็กเลย
โอ้ ลูกปลาก็มีเว้ย
ได้ไหม จะหินโยกเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเจอ เออ พูดถูกเฮ้ยนั่นน่ะพี่นั่นนั่นเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไหน
นั่นนั่นปลาซิวปลาซิวนั่นป่ะ
เฮ้ยนี่นี่ได้แล้ว
อ๋อปลาก้างใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้วตัวนึง
เฮ้ยไม่ใช่ปลาตัวใหญ่เนี่ย นี่ได้แล้วครับ
ได้แล้วตัวนึงเนี่ย ได้จริงนะตั้ม
ไม่ได้แต่ผมมารอบนี้ต้องมีคนจุดให้อ่ะ
เออต้องมีคนจุดให้ ได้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  โอเคเดี๋ยวเราทำต่อเดี๋ยวเราทำต่อ
กุ้งจุดเป็นป่ะ
เฮ้ย
ตัวไปแล้วทุกคน
เฮ้ย
จะลอย พี่บอเดอร์มันจะลอย เอ้ยตกใจเลย ดุ้งเลยเมื่อกี้มันลอยขึ้นมา
เออ
ไปนี่ไปไป
ได้ป่ะ
ได้เลยนะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เดินกลับมา ตรงบ้านน้องแล้วตั้ม
เอานี่เหรอ
เมื่อ อ่าเนี่ยเนี่ยที่เราเคยมากันไงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
ตั้มอ่าเมื่อกี้เราไปโยนปลากันมาได้กี่ตัว
หนึ่ง
ตัวเดียว <laughs> มันไม่ค่อยมีนะเพราะว่า
แต่ก็ คุ้มไหม
ไม่คุ้มเลยน้ำลดไงมันมันเลยไม่ค่อยมีปลานะ
อ๋อนี่เหรอที่ตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้ไงแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยอ่าเผ่าตัวดำเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะ
มันชอบลงมาจากทางนี้เหรอ
ใช่เออมันลงมาจากทางนี้แหละมันน่าจะอยู่แถวบนเขานี่แหละเนี่ย
อ๋อ
ตามบนเขาเนี่ย เดี๋ยวเราเอา
เราเอาขนม
ขนมไปวางกันเนาะวางไว้บนข้างบนนู่นแล้วเรานั่งดูสักสอง
บนไหนพี่บนบนหินเหรอ
อ่าข้างบนหินนู่นเดี๋ยวเรานั่งดูสักสองชั่วโมง
อ๋อ ฝั่งข้างบนนู้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเรานั่งดูสักสองชั่วโมงนะ
อืมใช่แล้วนั่งนั่งดูจนกว่าจะเจอตัวเขาอะ
นั่งพักเด้อ ใช่ว่าเขาจะลงมาหรือเปล่าไง นี่ก็คือขนมนะ
นี่ก็เป็น ใช่
ที่ผมและตั้มเนี่ยเตรียมกันมานะ นี่
มีมีน้ำแล้วมี
มีมีน้ำมีขนมให้
มีนมให้น้องๆด้วยนะอืม
ใช่ให้น้องคนป่าเผ่าตัวดำนะ
คิด
แต่พวกเขาเนี่ยก้าวร้าวมากเขาเห็นเราเนะกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายอะ
ใช่เหรอ
เราของไปวางให้เขาอย่างเดียวนะ
อืม โอ้ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปตามถือไว้นะ
ได้ได้
น้องปี้น้องปี้เก็บของวันนี้แหละเราไม่ได้มาเอามาทำร้ายเขาเราเอามาป้องกันตัวเฉยๆนะ
ไป
ไปเดี๋ยวเราเอาขนมขึ้นไปวางให้ข้างบนดีกว่า น้องปี้มันนี่มาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวมันทำร้ายปี้ วันนั้นเนี่ยมันเดินลงมาทางนี้เนี่ยตาม
ไหนพี่
มันเผลอเหยียบหลุมกับดักพี่จนมันเจ็บขาเลยใช่
อ๋อนี่เหรอ
พี่ทำให้มันไม่ได้อันตรายนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันลึกไงแล้วทีเนี้ยมันเดินมาใช่ไหม
อืม
มันเผลอเหยียบ ก้าวเข้าไปเพราะน้องตีนเล็กไงมันเผลอเหยียบไปแล้วก็เผลอล้มอืมจนเจ็บขาเลยอะ
เออ ล้มใช่ไหม เออ เอามีตัว
วันนั้นมันเดินก็มันเดินกระเพกไปเอาผ้าตรงนั้นอะ
อ๋อ พี่เก็บผ้าให้เพื่อนเหรอหรือว่าไง
เอา ผ้าของอานกอ่าน้องอันเนี้ยอ่าของน้องน้ำค้างไง
อ๋อ
เสื้อเขามีอยู่สองตัวตรงนี้ ก็คือมันวิ่งไปเอาผ้าแล้วมันเห็นพี่อยู่บนต้นไม้
อ๋อ
แต่ทีนี้เราก็จะแอบที่เดิมนะแต่ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่าเพราะเราเอามาไว้ตรงนี้
อ๋อ
นี่เอางั้นบนหินตรงนี้ดีกว่า
บนหินบนบน ได้ได้ได้
ใช่
บนหินก้อนเลยนะพี่นะ
ใช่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 เอาวางไว้ตรงนี้แหละ อ่า
โอเค
เราต้องเปิดถุงให้มันนะเผื่อมันไม่รู้เปิดถุงให้มันดีกว่า
ไปถึง เออ
นี่นะเราก็เอาของวางไว้เขาตรงนี้นะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเดินลงมาจากทางนี้นะ มันมีทางขึ้นไปทางนู้นอยู่นะครับนู่น ไปเดี๋ยวเราเดินลงไปตรงข้างล่างดีกว่าไปเราไปผูกเปนอนบนต้นไม้กันนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปนั่งเล่นกัน ขนมเนี่ยเขาเนี่ยไม่เคยกินเลยตั้มไม่รู้ว่าเขาจะกล้ากินหรือเปล่าไงเพราะว่ามันเป็น
เออเออ
ของในเมืองอย่างเงี้ยนะ
อืม
พวกเขาอาจจะไม่รู้จักไงเราก็สื่อสารกับเขาไม่ได้ด้วยแหละ
เออมันดุดุ
เดี๋ยวให้เขาเรียนรู้เอานะ
ดุดุเลยใช่ไหม
ดูเดี๋ยวให้เขาเรียนรู้เอาไง
เออใช่
ว่าแบบขนมแบบนี้มันจะกินได้หรือเปล่าวันนั้นเนี่ยเล็กเนี่ยก็คือโยนขนมให้เขาตรงเนี้ยตามเนี่ยเปลือกขนมเขา
อ๋อใช่เหรอ
มันแย่งกันกินใหญ่เลยมันไม่รู้ไง
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเรา
แต่นี่เราให้นี่ก็เพื่อพอเลยนะสามคนนั่นน่ะ
น่าจะพอนะเยอะเลยนะมีมาม่าด้วย
เออแล้วก็มีน้ำด้วยนะทุกคนพอช่วงนี้ก็น้ำแห้งด้วย
ใช่ น้ำแห้งน้ำไม่มี
หากินยากเลย
อ่า โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปผูกไปข้างบนต้นไม้กันดีกว่าไป นี่น้องปี้นะตอนนี้ไปเราผูกไม่ได้นะเพราะว่าเชือกไปไม่มั่นคงใช่ไหม
อืม ใช่ไม่ปลอดภัยด้วยเพราะมันสูงเลยนะทุกคนนะ
ไม่ปลอดภัย ใช่เราก็นั่งพักอ่านั่งตรงนี้กันมาอ่าสักพักแล้วนะ
ใช่
เพราะว่าไปผูกไม่ได้จริงๆเราก็นั่งรอซุ่มดู
อืม
อยู่ตรงนี้ห่างๆนะ
แต่ผมดูนานแล้วยังไม่มาไม่มีอะไรมาเลย
ยังไม่มีวี่แววอะไรเลยนะ
นี่ถุงขนมทุกคนเห็นไหม
เราไม่รู้ว่าวันนี้นะพวกเขาจะลงมาหรือเปล่าไอ้ตั้ม
เออ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเวลาเขาลงมาเนี่ยเขามาตอนไหนบ้าง
อืม
แต่พี่ว่าเนี่ยเขาน่าจะลงมาแหละลงมาตักน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีน้ำกินอะไรเลย
พี่ได้ยินเสียงปะ
เออมันจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้แว่วๆอยู่ข้างบนอะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นคนเดินป่าก็ได้
อืม อืม
แถวนี้มันก็มีคนเดินป่าเยอะ
อืม
อืม คิดถึงน้ำเมื่อก่อนเลยตั้ม
อืมเมื่อก่อนนี้น้ำเต็มแล้วนะ
เมื่อก่อนน้ำเต็มตรงนี้เลยโอ้โหตอนนี้แห้งเหือนหมดเลยเหลือสายกับติดเดียว
อืม
เหลือพอประทังชีวิตให้พวกสัตว์กินนะเนาะ
ใช่
เขาแต่แต่ก็ยังดีมีน้ำแต่พี่คาดว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ยน้ำอาจจะไม่มี
หมดแน่
หมดนะ
เพราะปีที่แล้วก็แห้งอย่างนี้เลยนะแห้งกว่านี้ด้วยปีที่แล้วอะ
เพราะนี้ อืม นี่ตั้มขนาดยัง
นี่เพิ่งมันยังไม่ถึงหน้าแล้งนะพี่นะ
ใช่ยังไม่ถึงหน้าแล้งมันขนาดนี้แล้วอ่ะดูดิ
โอ้
ถ้าถึงหน้าแล้งนี่แย่เลยอ่ะ
เป็นยังไงวะ แย่แน่
อืม
แน่แน่เลยแหละ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยตั้ม
เอ๊ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ยังไงวะ
ว้าว พอ
พี่มันชื่อถึงขนมนั่นน่ะ
เฮ้ยมาเอาขนมไปแล้วเหรอ เฮ้ยตั้มเราขนมไปแล้วเหรอ
มัน เออดูมีเสียงเนี่ยมันแย่งกินขนม ได้ยินแล้ว
ตั้มเห็นไหม
ได้ยินแต่เสียงพี่
ได้ยินแต่เสียงเลยยังไม่เจอตัวเลยนะ
แล้วทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันถือถุงถุงขนมลงมาแล้ว นี่นี่นี่พี่พี่พี่มันเดินลงมากันแล้วนะ สามคนนะ ไม่รู้มันจะเห็นเราหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ ตั้มอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนะทุกคน เออมันน่าจะหิว มันไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยอะ
ทุกคนแบ่งกันกินด้วย
เออเฮ้ยตั้มมันเห็นเราแล้ว
นี่มันเจอเราเหรอ
เออเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ระวัง
ตั้มมันเอาวุธโยนใส่เรา
ระวังพี่ระวังระวัง
เอาวุธเอาวุธจุดเลยจุดเลย
มันมันทำร้ายมันทำร้ายจุดให้ผมจุดให้ผม
ถ่ายพี่นะพี่
จุดให้ผมพี่พี่ระวังระวัง
อุ้ยอุ้ย
หมดแล้ว ไปพี่
ตั้มโหเรายิงหมดแล้วมันยังไม่กลับเลยเฮ้ยมันยังโยนใส่เราอยู่เลย
มันยัง มันดูจริงนะพี่เนี่ย อุ้ยอุ้ย
เอามันทะลุบอลไปกินอีกลูกนึง มันกลับแล้วมันกลับแล้ว ทำถึงไอ้พี่นะมันยังไม่กลับเลยมันยังโยนเราอยู่เลย เฮ้ยตั้ม
ระวังพี่ระวังระวัง
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งแล้วเราก็เดินทางกลับกันแล้วนะ
เออถ้ามันหนีเราก็ต้องไปเลยนะ
ใช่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 ถ้ามันหนีเราก็ต้องไปเลยเราอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่มันยังไม่ไปหรอ
ตั้มมันขึ้นเขาไปแล้วตั้ม ทรงแบบนี้มันน่าจะขึ้นเขาไปแล้ว
อ๋อเหรอ
มันน่าจะตกใจเสียงเฮียตั้มมันน่าจะขึ้นเขาไปแล้ว
เออมันหายแล้วเสียงมันหาย
เออเสียงมันหายไปแล้วมันน่าจะขึ้นเขาไปแล้วนะ
อืม
ได้ยินปะ
เฮ้ย เพราะว่ามันยังครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ผมและน้องชายแล้วก็น้องตั้มเนี่ยก็ได้เดินลงมาถึงข้างล่างเขาแล้วนะก็จะถึงรถแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยน้องตั้มก็ได้เดินลงไปก่อนแล้วนะ ก็วิ่งกลับมาเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยนะครับผม ก็ ตกใจหมดเลยนะพวกเขาเนี่ยก็ พยายามเอาหินไล่เฟี้ยงผมเหมือนเดิมนะขนมเนี่ยพวกเขาเนี่ยตกใจจน ไม่ได้หยิบไปนะมันเอาวางไว้ตรงแคร่นั่งนะครับผม เมื่อกี้ผมวิ่งกลับมาไม่ได้ถ่ายพี่ๆได้ชมนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว ลาไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องตั้มด้วยนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับ อ๋อผมขอฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพูดปกติไม่ค่อยได้นะปากผมตรงนี้เนี่ยเป็นร้อนในนะครับผม เวลาพูดปกตินะมันเจ็บมากๆเลยนะตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะ ผมเนี่ยก็เลยต้องเอ่อ ค่อยๆพูดนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมขออภัยมากๆเลยนะ ตอนนี้คือเจ็บมากๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ